สวัสดีเช้าๆครับ พอดีหลังบ้านนะครับ ก็เลยคว้ากล้องออกมานะครับ เห็นกระติดขี้หมูนะครับ สีสวย พันธุ์นี้ออกสีน้ำตาลนะครับ มันจะมีสีออกเทาเทาหน่อยๆนะครับ แต่เนี่ยสวยกว่า มันจะออกเข้มกว่านะครับ ก็มีหลายนกครับผม ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเราดูนกกระจาบกัน ที่เคยทำรังก่อนหน้านี้นะครับ เนี่ยครับผม ช่วงนี้จะเงียบหน่อยนะครับ ก็เหลือน้อยนะครับ เนี่ยเช้าๆนะครับผม ก็มีนกสารพัด จะมาหาหนอนนะครับ พวกนกกระจาบอะไรเงี้ย หนอนอยู่ตาม เถากระทกลกตามป่าพงป่าผักกระเฉด ผักกระเฉดยักษ์นะครับ ที่ขึ้นอยู่ตามคลองนะครับผม อันนี้ก็อยู่อีกซอยหนึ่งนะครับ กระรอกครับผม มีอยู่คู่นึงแต่ไม่รู้ไปไหนตัวหนึ่งนะ ประจำครับผมจะกินฝักไอ้ ขี้เหล็ก เม็ดที่แก่ๆเนี่ยนะครับ ปกติก็จะวิ่งจากเสาไฟนะครับผม มันจะมีป่ากระถินยักษ์เนาะ เดี๋ยวนี้ก็ทำเซเว่นไปหมดแล้ว เมื่อก่อนจะอาศัยอยู่นั่น วิ่งตามสายไฟเนี่ยมาหลังบ้านมาหากินพวกอะไรต่ออะไรเนี่ยครับ ก็เป็นป่ารกร้างนะครับ มันเลยมีพวกนกพวกอะไรเนี่ยเยอะแยะเลย งูก็มีนะ <laughs> ตัวเงินตัวทองนี่เยอะเยอะจัดเลยครับผม ส่วนนี้ล้างๆไปแล้วนะครับ เพราะว่างวดก่อนที่ผมถ่ายไปที่เนาะที่เจ้านกตัวผู้เนี่ยซ่อมรังนอนข้างล่างนะครับ พวกนี้ย้ายหมดเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็อีกส่วนหนึ่ง ยังเหลือไม่มากเท่าไหร่นะครับ มาหาหนอนนะครับผมเนี่ย ที่เห็นอยู่นี่คือบินหาหนอน แล้วก็เมล็ด วัชพืชนะครับ ที่ยังกินได้แล้วก็ไปป้อนลูกของตัวเองนะครับ ช่วงนี้จะเห็นตัวผู้แล้วก็ตัวเมียมาช่วยกันหา เนี่ยครับกระจาบทั้งนั้นเลยนะฮะ แต่ตัวจะไม่สวยเหมือนกระจาบทองที่ผมเคยถ่ายไปนะครับ การทำรังก็จะต่างกัน เมื่อวานฝนตกเยอะนะครับ เสียงอึ่งยังร้องอยู่เลยนะครับ ตกมา2 คืนแล้ว ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวเมียนะครับ เสียงนกเยอะแยะเลยนะครับผมข้างหลังบ้านผม ที่ได้ยินเสียงร้องคือจาบคานะครับ เนี่ยครับหัวเหลืองกระจาบหัวเหลืองตัวผู้นะครับ ก็มาช่วยกันหาแมลงนั่นแหละนะครับผม หาไปป้อนลูกในรังนะครับบางรังหลังบ้านที่เจียวจ้าวที่ผมถ่ายว่า <laughs> เช้ามาเจียวจ้าวนะ ครึ่งต่อครึ่งแล้วฮะหายเกือบหมดไปแล้วคืออพยพไปนะครับเพราะว่าจะหมดฤดูของเขาแล้วนะครับตรงบ้านผมนะแต่ที่อื่นผมไม่รู้ว่ายังสร้างรังอยู่เปล่าเดี๋ยวถ้าเกิดผมได้ออกไปทางตามคลองที่เคยไปเห็นเนี่ย ว่ามันสร้างรังหรือเปล่าจะอัปเดตให้ดูนะครับ เนี่ยครับผมป่าปกทกลกทั้งนั้นเลยป่าผักกระเฉด แล้วก็จ้องหานอนหาวัชพืชเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไปป้อนลูกตัวเองนะครับ ก็ถ้าอยู่แถวแถวละแวกบ้านผมเนี่ยจะไม่มีป่าข้าวนะแต่ถามว่าป่าข้าวอ่ะเขาฉีดยาประจำนะครับผม มันก็ไม่ค่อยไปกินนะฮะ ส่วนมากก็จะตายเพราะหนอนที่โดนยาแล้วก็ป่าข้าวที่โดนยาถ้าตรงไหนไร้สารนะครับ จะมาทำรังกันเต็มเลย ส่วนนี้ก็จะเหลืออีกรังหนึ่งนะครับแล้วก็รังตัวผู้ ข้างล่างนอนเฝ้า นะครับแล้วก็มีรังอยู่กลุ่มนี้ยังมีอยู่นะครับ ยังไม่ย้ายนะฮะ ถ้า ลูกบินได้เมื่อไหร่นั่นนะครับผมถึงจะย้ายหนี แต่ถ้าย้ายไปแล้วเนี่ยรังจะไม่มีการซ่อมแซมนะครับผมก็จะผุจะพังไปเรื่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอดนะครับ อันนี้อยู่หลังบ้านก็เลยถ่ายได้ง่ายหน่อยดูวิธีของมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม สวัสดีครับ